ข่าวลือที่ปวินสร้างขึ้นมา มันสะท้อน ให้เห็น 1. ชั้นความคิด 2. อคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการยืนยันว่าข้อมูลของพวกเขาเหล่านี้เนี่ย ใช้ทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับวันนี้ตลอดทั้งวันผมได้รับข้อความได้รับโทรศัพท์มือถือ สอบถาม เกี่ยวกับเรื่องความจริงและผมยืนยันว่าละผมจะรีบ ทำคลิปนี้มารายงานให้กับหุ้นส่วนทราบและผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมอย่าไปเชื่อ นะครับถ้ามีเกิดขึ้น ก็จะมีแถลงการจากสำนักพระราชวัง นะครับแถลงการเองอย่างเป็นทางการแต่จนถึงขณะนี้ไม่มี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงจะไม่พ้นข่าวลือ นะที่ปวินเอาไปปล่อยในโซเชียลมีเดีย นะว่าพระองค์โสมทรงสวรรคตแล้วเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ถึงพฤติกรรมของการกระทำของคนเหล่านี้กันก่อน แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ปวินนะก็เป็นอาจารย์ ซึ่งโดนข้อหามาตรา 112 ได้โพสต์ข้อความ นะบน Facebook ของตัวเองบอกว่า Goodbye โสมสวลี นะจากนั้นก็มีข้อความ โพสต์นะครับในกลุ่ม Royal Market Place ตลาดหลวง นะครับข่าวลือ ลากอย นะฮะแล้วก็มีภาพพระองค์โสมพระองค์พา นะครับอยู่ด้วยกัน และต่อมากลุ่มของพวกเขาก็มีการโพสต์ข้อความว่าคนไทยอาจได้ศึกษาพระราชพิธี ประสบพระโกศ คู่อีกครั้ง นะฮะแล้วก็แฮชแท็กโสมสวลี นะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นะครับ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความ ขึ้นมาจากกลุ่มพวกเขาว่ามีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ รอ Official แถลงให้แน่นอนอีกทีในวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่าสวรรคตจริงไหมรอไปก่อนนะชาวเน็ตไม่ต้องตื่นตูมกี่ครั้งแล้วแบบนี้สุดท้ายเป็นแบบ นั้นไปตามเคย นะฮะก็มีการเอาภาพปวินนะฮะเอามาแชร์ในกลุ่มของพวกเขาและแชร์ผ่าน Twitter อย่างดาษดื่นฮะ โทรศัพท์รับกันไม่หยุด inbox รับกันไม่หยุดจุกลงมันยังไงกันแน่ ปรากฏว่าหลังจากประวินโพสต์กระแสข่าวลือเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเยอะมาก ทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะครับเยอะต่อมาท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ท่านก็ได้โพสต์ข้อความว่าอย่าไปเชื่อข่าวอ้างข่าวลือจากผู้ มิหวังดีกัน นะครับทำใจกันให้สบายๆไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมีอะไร มิมีอะไรครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะท่านใหม่ก็โพสต์ข้อความนี้ขึ้นมา จากกระแสข่าวที่ปวินสร้างข่าวลือขึ้นมาปรากฏว่าในโซเชียลมีเดียก็มีการเอาไปขยี้ นะผมได้รับ inbox จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าข่าวลือที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ ซึ่งก็ผมก็ได้สอบถามนะผู้ใกล้ชิดผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ได้บทสรุปมาเล่าให้กับหุ้นส่วนฟัง ทราบว่า พระองค์พา นะแล้วก็พระองค์โสม ยังคงอยู่โรงพยาบาลจุฬาเหมือนกันตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันจะขอไปชั้นเดียวกัน นะรักษาอยู่ในชั้นเดียวกันที่โรงพยาบาลจุฬา พระอาการตอนนี้ก็มีกับพระอาการอ่อนแรงไม่มีพระอาการอะไรอย่างอื่น นะ ส่วนที่มีข่าวการสวรรคตไม่เป็นความจริง นะมีเพียง เลขาส่วนพระองค์ที่เสียชีวิตก็มีแค่นั้น นะ ที่เหลือไม่มีข่าวข้อมูลความจริงแต่อย่างใด นะครับสำหรับปวินเป็นใครที่ชอบปล่อยข่าวลือสร้างข่าวลือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นคนไทย ที่มีความสัมพันธ์ กับชายด้วยกันเอง นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับสมศักดิ์ ร่วมกับแอนดรู นะโดนข้อหามาตรา 1-2 โดนพรบคอมพิวเตอร์มากมายปัจจุบันหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับตอนนี้ยังไม่มีการนำเรื่องหมายแดง นะฮะหรือการขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินการซึ่งอัยการสูงสุดยังไม่ดำเนินการนะถ้าดำเนินการเมื่อไหร่ก็ขอตัวอย่างเป็นทางการได้ นะครับข่าวลือที่ปวินสร้างขึ้นมา มันสะท้อน ให้เห็น 1. ชั้นความคิด 2. อคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการยืนยันว่าข้อมูลของพวกเขาเหล่านี้เนี่ย ใช้ทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับวันนี้ตลอดทั้งวันผมได้รับข้อความได้รับโทรศัพท์มือถือ สอบถาม เกี่ยวกับเรื่องความจริงและผมยืนยันว่าละผมจะรีบ ทำคลิปนี้มารายงานให้กับหุ้นส่วนทราบและผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมอย่าไปเชื่อ นะครับถ้ามีเกิดขึ้น ก็จะมีแถลงการจากสำนักพระราชวัง นะครับแถลงการเองอย่างเป็นทางการแต่จนถึงขณะนี้ไม่มี นะพวกนี้ก็ชอบจะนำเสนอเรื่องของข่าวอัปมงคลนะฮะถ้าเราไปนำเสนอเรื่องของครอบครัวเขาบ้างเขาคงจะไม่พอใจเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน
อยากจะขอให้ทุกทุกคนชาวไทย เป็นกำลังใจ ให้ท่านได้คลายทุกภัย ท่านคอยเป็นแรงผลักดัน ให้คนไทยต่อไป ปกปักรักษา อยู่คู่กับแผ่นดินไทย
ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระ เจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ